อ๋อพูดถึงนะ วันนี้เราก็มาที่ร้านชารีฟนะครับอยู่ สี่แยกบ้านแขกซอยอิสรภาพอิสรภาพอะไรนะครับตรงนี้นะ
7 กับ 5ระหว่าง 7 กับ 5
อ๋อ อยู่ถนนอิสรภาพซอย7ระหว่าง7กับ5ซึ่งมีสั่งชาบูแล้วก็มีติ่มซำมีหลายอย่างผัดกะเพราลิ้นอะไรก็มีครับ
มีหลายอย่าง
ซึ่งร้านตรงนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่และร้าน
คาโบนาร่าก็มี
ชาบูนาร่าอะไรก็มี
คาโบนาร่า
และร้านเก่าก็มีที่ซอยอิสรภาพ24ชื่อร้านอะไรนะครับ
โนเรีย
นนยะ ร้านนั้นก็มีหลากหลายมีพวกข้าวหมกมีก๋วยเตี๋ยวไก่มีอะไรเยอะแยะแต่ว่า
มีหลากหลายจ้ะ จ้ะ มีส้มตำมีอะไรหมดอาหาร
แต่ที่เนี้ยก็ติดใจทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะ ติ่มซำเนอะติ่มซำแล้วก็ พิซซ่าโดยเฉพาะพิซซ่าเมื่อกี้ติดใจเลย แต่อย่างอื่นก็คงอร่อยนะพิซซ่าแซลมอนอร่อยมากแต่อย่างอื่นก็ยังไม่ได้ ลองก็สั่งไป
อร่อยทุกอย่าง
ชุดใหญ่ไป6-7 ถาดนะครับ <laughs> แล้วก็กินตรงนี้ก็เต็มที่เลยทุกอย่างมี นี่นะครับเนื้อก็เนื้อเปื่อยอร่อยมากครับ
เนื้อ
ไปกินหลายๆร้านนะเขาบอก
โคขุน
เนื้อโคขุนของแท้เพราะหลายๆร้านโกหกแต่นี่ของแท้แน่นอน 100% พี่น้องแวะมาก็แวะมาได้นะครับ อยู่ถนนอิสรภาพซอยระหว่างซอย 7ซอย
ระหว่างซอย 5 กับ
5 กับซอย 7ซอย
ซอย 7
5 กับซอย 7โอเคครับสวัสดีครับเยี่ยมครับยกนิ้วให้